TheGlobalFight.
Welcome back to TheGlobalFight Champion Challenge, our second bout at 49 kilos. กลับมามันกันต่อกับ TheGlobalFight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 2 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก 49 กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับ เป็นนักชกชาวจังหวัดพะเยา ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์หมวดวี Introducing our blue corner, he comes from Phayao Province, training out of Sit Muat Wei Gym. He holds a professional record of 59 fights and 43 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เสือศิษย์หมวดวี
TheGlobalFight.
Welcome to your blue corner. He comes from Phayao Province, training out of Sit Muat Wei Gym. 43 wins, 1 draws and 15 losses. Let's hear for เสือศิษย์หมวดวี และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับ เป็นนักชกชาวจังหวัดสุรินทร์ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายช่างนายมวยไทยยิม And his opponent in the red corner, he comes from Surin Province, training out of Chiang Nai Muay Thai Gym with professional records of 47 fights and 30 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อม
TheGlobalFight.
And entering the ring right now is your red corner. He comes from Surin Province, training out of Chiang Nai Muay Thai Gym. 30 wins, 2 draws and 15 losses. Let's hear for ฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงในคู่ที่ 2 ของรายการกันแล้วนะครับ ก็ขยับเวทลงมาเป็นรุ่นเล็กกันบ้างครับในพิกัด 49 กิโลกรัมแต่ว่าเป็นรุ่นเล็กแบบคุณภาพครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับ นี่คือเสือศิษย์หมวดวีครับ นักชกจากจังหวัดพะเยาครับวัย 15 ปี วันนี้จะมาเจอกับทางด้านฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อมครับนักชกจากสุรินทร์ ไปที่มุมน้ำเงินกันก่อนครับสำหรับเสือศิษย์หมวดวีครับชื่อจริงชื่อนายแสงตะวันสุกันธาครับ นักชก ดาวรุ่งครับจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาวัย 15 ปีครับกับส่วนสูง 155 เซนติเมตร ใน 3 ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะ 2 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดการแพ้ของเขานั้นทำให้เขาเสียเข็มขัดแชมป์เดอะโกลบอลไฟท์รุ่นพิกัด 48 กิโลกรัมไปด้วยครับ และดูลีลาการไหว้ครูที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายศิษย์หมวดวีครับ นี่คือการตบมะผาบครับ ซึ่ง ก็เป็นลีลาการไหว้ครูที่เป็นเอกลักษณ์ครับจาก พระครูเหนือชัยโกสิโตครับ ก็เป็นที่เคารพนะครับในทางแถบ ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ส่วนทางด้านเสือนั้นก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระนั่งดินครับที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาอยู่ด้วย ส่วนทางด้านมุมแดงครับฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อมครับนายบดินทร์อินตา จากตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์วัย 19 ปีเป็นนักชกรุ่นพี่นะครับ ส่วนสูง 164 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังของเขานั้นชนะ 2 แพ้เพียง 1 ครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนนักชกจากสปป.ลาวไป ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช่างนายน้ำดื่มกวีมวยไทยครับที่จังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมุมน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ก็หมวดวีครับ หรือว่าหมวดวีประตูผาครับ คุณทวีสุกันธาหัวหน้าค่ายมวยศิษย์หมวดวีนะครับเอาละครับแล้วกรรมการชนะหาวิเศษเป็นผู้ชี้ขาดยกที่ 1 ครับ
ลุยกันเลยครับยกที่1ครับ หมวดน้ำเงินนี่ประเภทเด็กดอยคนจริงครับแข็งแกร่งเหลือเกินแล้วก็ชอบเปิดเกมแรกครับ จับในมาก่อนครับพลังกำลัง ได้ที่ก็แยกมาก่อนครับชิมลางกันไปก่อน
ขอลองของจักหน่อยครับ หาครับถีบด้วยซ้ายจังหวะฝีไม้ลายมือดีนะครับสำหรับฉลามขาว แต่ว่าน้ำอดน้ำทนนั้นกางเกงสีน้ำเงินมิได้เป็นรองครับ
ฉลามขาววันนี้ได้รอยเล็กๆครับก็ถือเป็นเรื่องปกติครับ เสือนี่ชกกับใครก็เรียกว่าไม่ค่อยจะได้เปรียบใครในเรื่องส่วนสูงครับ
มีปัญหาเพียงอย่างเดียวเลยครับ กลัวความสูงเท่านั้นเองครับทางด้านเสือ เอาละครับซ้ายกับขวานะครับ กรรมการต้องเบรกเกมเตือนเลยครับกระชับหน่อยทำความเข้าใจครับสำหรับเพื่อความมันของแฟนมวยที่ติดตามอยู่ครับ
คนติดตามเยอะครับแม็กมวยไทยต้องชกให้สนุกครับ
กระแทกขวาไปก่อนครับเสือ ได้จับจังหวะอีกครั้งวางด้วยแข้ง เอาละครับฉลามขาวก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับเจอลาวสตาร์มา2ครั้งถึงแม้ว่าจะแพ้ทั้ง2ครั้งแต่ก็ชกสนุกทุกครั้งครับ
ชกกันได้ดีครับไฟที่ชกกับลาวสตาร์ ฝีมือครบเครื่องครับฉลามขาวเขี่ยข้างหน้าไปก่อนโดนเขี่ยแล้วเสียบคืนครับจากด้านเสือเอาคืนโอ้โหลูกนี้หลายจังหวะครับกว่าจะวางแข้งไปครับทางด้านเสือ ได้มา 2-3 ชุดครับคืนมา
แต่สุดท้ายก็เป็นจังหวะไถนาเลยครับเอาละครับ ขวามาอีกครั้งจากเสือครับ
โอ้นี่ครับวันนี้แกไฟสูงครับแข้งขวาสูงได้ไงไปหลายครั้งจับในแล้วเสียบซ้ายกับเสือ เวลาจับในต้องเขย่งครับเสียเปรียบช่วงเล็กน้อยครับเสือ
ฉลามขาวพยายามจะใจเย็นเลยครับ รอจังหวะชัวร์ๆเท่านั้นครับถีบเข้ามาอีกครั้ง หาช่องอยู่ครับ แต่ว่านี่เลยครับความใจเย็นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องได้เอาเลยครับเกี่ยวมาอีกครั้งพยายามจะเล่นไปที่ฐานล่างครับเสือ
นะครับต้องทอนส่วนสูงให้เหลือเท่ากันครับจะได้ทำศึกได้ง่ายได้ลงมาหน่อยหนึ่ง ไล่แขนสู้ครับมัดในจากทางด้านฉลามขาวเหน็บได้มาคนละดอกครับ
เอานี่แหละครับโอ้ก้าวเข้ามาล้วงท้องก่อนครับท่านเสืออะไรครับ ฉลามขาวยังเย็นอยู่ไหม เครื่องน่าจะต้องร้อนได้แล้วนะครับ
นี่ครับไม่ร้อนก็ไม่ไหวแล้วครับโดนเยอะเหลือเกินตอนนี้ฉลามขาว โดนตัดลำตัวไปหลายครั้งครับ จากนี้ไปในเครื่องน่าจะร้อนได้แล้วครับ
ครับขวาเข้ามาจากฉลามขาวบ้างครับเกี่ยวได้เสือต้องปล่อยครับ
มาว่ากันต่อครับจดจ้องกันอยู่เตะขวามาจากเสือไล่แขนมาขยงขยงแล้วหาจังหวะเสียบยังเสียบไม่ได้ครับได้เหน็บขวามาเบาๆครับ
นี่ครับวนออกมาอีกครั้งครับทางด้านฉลามขาวโดนแข้งขวาของเสือแต่ว่าฉลามขาวโต้ไปที่ต้นขาครับ ยังต้องมาหาจังหวะกันต่อครับ วัดกันที่ฝีไม้ลายมือกันที่วงนอกเลยครับ ขยับเข้ามา หมดยกที่1ครับ
The Global Fight!
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เสือสิทธิ์หมวดวีครับ นี่ครับเราชกจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับ นี่คือฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อมครับ นักชกจากศรีนรงค์ครับสุรินทร์ ยกแรกนั้นต้องบอกว่าเป็นการดูชั้นดูเชิงหาจังหวะฝีมือกันอยู่ครับ ก็มีหลายๆจังหวะที่เสือพยายามจะแจกของหนักไปให้เหมือนกันครับแต่ว่ายังถือว่าไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นักครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาตามต่อยกที่2ดีกว่าน่าจะเห็นอะไรที่เข้มข้นขึ้นเลยครับ
เอาละครับยกนะวงนี้จับวงในครับ เหน็บได้มาคนละดอกสองดอก แม่ยกนี้ต้องขยันมากขึ้นครับ จ้องไปจ้องมาไม่มีคะแนนให้คุณเดชจิ้ง ต้องขยันออกอาวุธเท่านั้นครับ
นี่แหละครับเทกระจาดก่อนเลยครับทางด้านเสือฉลามขาวยังไง น่าจะหัวเริ่มร้อนเหมือนกันแทงครับเอาละครับพยายามจะจับใน วงในกระชากกลับมาตีด้วยขวาครับฉลามขาวเสือเด้ง ความถี่นั้นต้องให้ทางด้านเสือครับแต่ว่าฉลามขาวก็มีลูกชัดเจนครับ
ได้คนละอย่างครับวงในกวาดอีกครั้งครับแม่ เกี่ยวแข้งแล้วหาจังหวะกวาดคืนครับเสือฉลามขาวยกนี้ยกล้มไปสองหนนะครับ
กระชากมาตีกระชากเข้ามาอีกทีครับทางด้านฉลามขาวตั้งได้ตรงๆแล้วเนี่ยจังหวะตีค่อนข้างคมครับแล้วเสียบซ้ายตั้งกำแพงเสือพยายามจะทุบโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหทุบไปก่อนครับ
คิดได้แค่นั้นครับเสือทุบไปตรงๆครับ หลุดออกมาก่อนจับในรถเด้งเข้าขวาครับเสือลัดล่างมาเอาแล้วเริ่มจะม้วนตีได้เหมือนกันเอาคืนทันทีครับเสือ
ขวามาอีกครั้งจากฉลามขาวครับเสือกระแทกด้วยซ้ายตีด้วยขวา พยายามจะขวางเอาไว้แทงเข้ามา แล้วแบบเขี่ยหลังโดนศอกสิครับโอ้จังหวะหลวมของทางเสือเกือบไปเกือบไป
นี่นะครับถือว่าหลวมครับลูกนี้ครับ พอออกอาวุธหลวมก็โดนคู่ต่อสู้ขึ้นมาเจ็บๆแบบนี้แหละครับ จังหวะนี้จับในมาจากเสือลัดล่างพลิกออกข้างฉลามขาวสกูถอยหลังแล้วหาจังหวะเสียบครับ ครับเสียบขวาได้
ก็พยายามจะรูดออกมาแล้วครับ เพื่อที่จะแทงแบบเนื้อๆและเน้นๆนะ แต่ตอนนี้ครับ เสือจิ้มเอาหลุดโดนแทงเลยครับโอ้ นี่แหละครับจังหวะหลุดให้เห็นเนี่ย2 ครั้งเลยนะครับทางด้านเสือแต่ว่าต้องมาเอาคืนครับในจังหวะชุดนี้
นี่ครับก็ถือว่าเสียหายพอสมควรครับ ก้าวไปต่อยแล้วหลุดก็โดนเสียบขึ้นมาเจ็บๆครับเสือต่อยขวาพยายามเขี่ยยังเขี่ยไม่ได้รัดล่างมาประคองไขว่าเสียบซ้ายเสียบขวาครับเสือ
แยกครับแยก เอาละครับ จิ้มซ้ายกระแทกก่อนแล้วรวบนายตีด้วยขวา เสือบิดมาหักมาแล้วแหมจะตัดไม่ได้ครับ
เอาละครับก็พยายามใช้พละกำลังสู้ครับเสือ ฉลามขาวก็ใช้ลูกหนักครับเอาละครับมีดีคนละอย่างครับ
เปียดมาขวางหน้าแทงด้วยซ้ายฉลามขาวโต้ ใช้ลูกขวางหน้าแล้วครับเสือกระทุ้งเข้ามา โอ้โหนี่ครับเปลี่ยนแผนมาใช้ขวางหน้าสู้เลยครับเสือ
นี่ครับดันไปเสียบไปครับวงในล้วนๆจากเสือ ฉลามขาวจับได้เสือพลิกออกข้างลัดล่างมาเด้งเข้าขวาเข้าไป
เอาละครับ ปลายยก ที่2ครับฉลามขาวโดนขวางอีกแล้ว เป็นเสือที่หาจังหวะได้ดีแต่ว่านี่ครับโอ้ฉลามขาวกดคอแล้วมาแทงในกันยกถึงใบหน้าของทางด้านเจ้าเสือเลยครับ
โอ้นี่แหละครับย่อหน้ามาเสียบครับฉลามขาวเริ่มจะเอาครับครั้งที่2เติมมาติดๆรับบ่อยๆไม่ดีครับเสือ หมดยกที่2ครับ
The Global Fight.
เอาละครับ เสือสิทธิ์บทวีครับ กับทางด้านฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อมครับ ในพิกัด 49 กิโลกรัม ดูจังหวะภาพช้าครับจังหวะกระแทกซ้ายเข้ามาแล้วขวางเอาไว้ครับ แล้วนี่ครับจังหวะที่พลาดครับของเสือก็เกือบไป ศอกมาจากไหนไม่รู้ครับแล้วหลุดอีกครั้งก็แทงเข้า โหนกแก้มซ้ายครับของเสือ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เหลือเวลาอีก3 นาทีแล้วถัดจากคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเพชรนำชัยส.สุรินทานักชกดีกรีแชมป์นะครับกับโบวี่ปอประจิตยิม
มาลุยกันต่อครับอีก3 นาทีครับเปิดฉากมาเสือทิ้งขวาไปตรงๆจับในรัดล่างเอาไว้ครับเสือล็อกได้ไหมเด้งกับขวาได้มา1 ดอกแล้วกรรมการแยกออกมาครับ
เอาละครับกระแทกเข้ามาแล้วเติมด้วยหมัด ขวาอีกทีตีก่อนครับ ฉลามขาวพยายามจะแซะแลกกันดอกต่อดอกครับ
วงในได้คนละอย่างครับเสือได้ความขยันฉลามขาวได้ลูกหนัก สายมาบวดว่าโดนข้างขวาขึ้นมาอ้าวดันทิ้งไปครับ เสียดักล้นลงไปครับฉลามขาว
วนออกด้านข้างแล้วขวางเลยครับตี เล่เหลี่ยมค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าฉลามขาวก็คัดลูกแทงมาเนี่ยเน้นทุกดอกครับ
เนี่ยเรียกว่าใช้ลูกหนักเข้ามาสู้กับฉลามขาววันนี้ เสือเตะขวาแล้วจับในเข้ามายืดสู้ครับเสือฉลามขาวเสียบขวาเสือสับศอกขวาคืน
โอ้ต้องรีบรัดไว้เลยครับหน้าฉลามขาวโดนศอกเมื่อสักครู่นี้ครับ เอาละครับฉลามขาวต้องลุกไล่เข้ามาแทงซ้ายแล้วเกาะบนได้ล็อกได้แล้วนะครับตีเข้ามา โอ้โหแต่ว่าก็ไม่ได้เปรียบพี่น้อยเพราะว่าพอตีได้แล้วเนี่ยเสือแกเด้งคืนครับ
เนี่ยครับก็คุณทีผมทีครับคืนมาทุกระยะวงในจากเสือครับดันมาเสียบซ้ายเข้าไปฉลามขาวหาแทงเข่าขวาก็ยังไม่ได้ครับเอาแล้วครับ ก็ยังวัดใจกันต่อครับมวยคู่นี้
ครับล็อกบนตีเสืออัดกลางหลังเลยครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกครึ่งทางของยกสุดท้ายเลยครับ
ครับเป็นเสือครับวงในที่ขยันเติมเต็มครับเตะขวากวาดมาล็อกล่างแล้วเสียบขวามาจากเสือเสียบซ้ายขึ้นมาฉลามขาวโอ้โหแทงซ้ายแล้วขวางเอาไว้จากฉลามขาวครับ
นี่ครับเสือขวางแล้วกระชากทิ้งเลยครับ โอ้พละกำลังแกเหลือล้นจริงๆครับเสือ
โอ้พลังช้างสารครับกระชากทิ้งได้ง่ายๆครับเสือเอายิงหมัดขวามาล็อกในดันแขนสู้จากเสือครับ
นี่พยายามจะขวางหน้าแล้วเด้งซ้ายครับ ยังเป็นเกมที่ต้องรุกต่อครับทางด้านฉลามขาว นี่ครับผ่อนเกมไม่ได้ครับเพราะว่าเสือแกพยายามจะ กระเถิบออกห่างอยู่เสมอครับ
นี่ครับผิดถูกไม่รู้ครับเสือเติมมาเรื่อยๆครับครับต่อยขวามาล็อกล่างสู้ครับเสือเสียบซ้ายเข้าไปกระชากมากระชากมาแล้วเสียบซ้ายต่ออีกจังหวะหนึ่งครับ
โอ้โหตอนนี้เนี่ยใครขวางหน้าได้ก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับ ฉลามขาววางในแข้งขวามาเตะเขาเราล้มครับ
บวกหมัดตรงๆครับเสือเอาละครับฉลามขาวลุกขึ้นมาสู้ต่อจับในจากเสือเด้งเข้าขวามาล็อกไปเสียบไปครับ
นี่ครับขวางหน้าอีกครั้งครับจากเสือโอ้โหแพ้ทางลูกนี้เลยครับฉลามขาว เอาละครับเสือ
ครับฉลามขาวว่ายังไงครับกับเวลาที่เหลือพยายามเตะขวาก็ยังไม่ค่อยแม่นเสียบซ้ายขึ้นมาจากเสือครับมีดาบ1ดาบ2ดาบ3เติมเข้าไป
พยายามสะสมแต้มเข้าไปเรื่อยเลยครับทางด้านเสือ ฉลามขาวคิดไม่ตกครับถีบซ้ายยันไว้ก่อน เสือพยายามจะขวางนี่แหละครับขวางหน้าไว้ตีเลยครับ แล้วครบ3ยกครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่2ของรายการครับพิกัด49กิโลกรัมเสือศิษย์หมวดวีครับนักชกจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับกับทางด้านฉลามขาวศิษย์เจ๊อ้อมครับนักชกจากศรีนรงค์ครับจังหวัดสุรินทร์ ดูจังหวะยัดไส้ครับ ที่มาแต่ละดอกเนี่ยต้องบอกว่าเน้นครับแต่ว่าในเรื่องความขยันเนี่ยดูครับโอ้โหแข้งแรกหมัดครับแต่สุดท้ายคนที่เตะมาเนี่ยกระเด็นครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่หน้าเพชรนำชัยกับโบวี่รออยู่ตอนนี้ไปบนเวทีกันครับ
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
After three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner เสือศิษย์หมวดวี